ด่วนศาลสั่งจำคุกสิระเจนจาคะอดีตสสกรุงเทพพร้อมตัดสิทธิ์ลงเลือกตั้ง ยี่สิบ ปีปมลงสมัครสสปี หกสอง ทั้งที่ขาดคุณสมบัติข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกห้องพิจารณาคดี เก้าศูนย์สาม ศาลนัดฟังคำพิพากษาคดีดำออ่าง สามสองศูนย์ศูนย์ทับสองห้าหกหก ที่พนักงานอัยการคดีอาญาสี่เป็นโจทก์ฟ้องนายสิระเจนจาคะอดีตสสกรุงเทพพรรคพลังประชารัฐเป็นจำเลยฐานกระทำผิดรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ พรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพศสองห้าหกหนึ่ง มาตราสี่ มาตราสี่สิบสอง วงเล็บสิบสอง มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด พรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งพศสองห้าหกศูนย์ มาตราเก้า วงเล็บห้า มาตรายี่สิบสี่ มาตรายี่สิบห้า และขอให้ศาลมีคำสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งจำเลย ยี่สิบ ปีด้วย โดยอัยการโจทก์ระบุฟ้องความผิดจำเลยสรุปเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกสอง จำเลยได้บังอาจลงลายมือชื่อสมัครรับเลือกตั้งสสเขตเก้ากรุงเทพโดยจำเลยรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์รับเลือกตั้งเป็นสส อันเป็นลักษณะต้องห้ามเนื่องจากจำเลยเคยต้องโทษคำพิพากษาถึงที่สุดของศาลแขวงปทุมวันให้จำคุกสี่เดือนฐานฉ้อโกงอันเป็นความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ตามคดีอาญาหมายเลขดำออ่าง แปดหนึ่งสองทับสองห้าสามแปด คดีอาญาหมายเลขแดงที่ สองสองหนึ่งแปดทับสองห้าสามแปด ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าสามแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในวันนี้นายสิระได้เดินทางเข้าฟังการพิพากษาในเวลา เก้านาฬิกาโดยไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆกับผู้สื่อข่าวต่อมาที่ห้องพิจารณา เก้าศูนย์สาม ศาลพิพากษาว่าข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศให้ผู้ประสงค์เข้ารับสมัครการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือตั้งแต่วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ แปด กุมภาพันธ์ หกสองโดยในเขตเลือกตั้งที่ เก้า และมีการประกาศรับสมัครที่อาคารกีฬาเวสสอง จำเลยได้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสเขตเก้า พรรคพลังประชารัฐต่อมาวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกสาม พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าสมาชิกสภาพของจำเลยนั้นสิ้นสุดลงหรือไม่ เนื่องจากปรากฏว่าจำเลยมีคุณสมบัติขาดคุณสมบัติรองรับสมัครการเลือกตั้ง เนื่องจากจำเลยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดของศาลแขวงปทุมวันในคดีทุจริตเกี่ยวกับทรัพย์เป็นเวลาสี่เดือน ต่อมาศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่า สมาชิกสภาพของจำเลยได้สิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม หกสอง การกระทำของจำเลยเป็นการฝ่าฝืนการเลือกตั้งโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ทำการไต่สวนโดยให้เพิกถอนจำเลยและดำเนินคดีอาญากับจำเลยเนื่องจากเป็นผู้ไม่มีคุณสมบัติลงรับสมัครการเลือกตั้งศาลเห็นว่าคำเบิกความของพยานโจทก์และพยานหลักฐานพบว่าจำเลยต้องโทษคำพิพากษาถึงที่สุดที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องจำเลยต่อศาลแขวงปทุมวันว่าคดีที่พันตำรวจเอกเขมมรินทร์พิสมัยแจ้งความดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวนต่อนายสิระในข้อหาฐานฉ้อโกงทรัพย์จำนวน สองแสน บาทตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสี่หนึ่งเป็นความผิดสองกระทงจำคุกกระทงละสี่เดือนรวมแปดเดือนคำรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาลดให้กึ่งหนึ่งคงจำคุกจำเลยสี่เดือนศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยว่าจำเลยต้องโทษคำพิพากษาคดีถึงที่สุดของศาลแขวงปทุมวันจำเลยจึงเป็นบุคคลต้องห้ามไม่มีสิทธิ์ลงรับสมัครเลือกตั้งสส มีปัญหาที่ต้องวินิจฉัยประการต่อไปว่าจำเลยรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าไม่มีคุณสมบัติต้องห้ามในการลงรับสมัครการเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่ยังลงรับสมัครเลือกตั้งเห็นว่าพยานหลักฐานที่โจทก์นำสืบมามีน้ำหนักและน่าเชื่อถือเพียงพอส่วนข้อต่อสู้ของจำเลยเป็นเพียงการกล่าวอ้างลอยๆไม่อาจหักล้างพยานหลักฐานโจทก์ได้เชื่อว่าจำเลยรู้อยู่แล้วว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติรับสมัครการเลือกตั้งเห็นว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้องจริงพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามพรป ว่าด้วยการเลือกตั้งสสพศสองห้าหกหนึ่งมาตราสี่มาตราสี่สิบสองวงเล็บสิบสองมาตราหนึ่งห้าหนึ่งให้ลงโทษจำคุกหนึ่งปีและให้เพิกถอนสิทธิ์ในการลงสมัครรับเลือกตั้งยี่สิบปีนับตั้งแต่มีวันพิพากษาต่อมาทนายความของนายสิระได้ยื่นหลักทรัพย์ต่อศาลเพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวซึ่งอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ